เฮ้ย คุณแพนเค้ก หมดกันเลยผมอาจารย์นิวจัน แกทำอะไรลงไปเนี่ยแกต้องรับผิดชอบ โอ้
กูนี่แหละจะต้องพูดไม่ใช่มึง
แพนเค้กนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
พี่องค์ ต้องรับผิดชอบเป็นเค้กนะพี่องค์นะ
รับผิดชอบอะไรอะรับผิดชอบอะไร
รับผิดชอบอะไรล่ะก็เมื่อคืนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นัวเนี่ยก็ไปหมดเลยอ่ะ
นี่พูดจาดีๆนะฉันเสียหายนะเว้ย
ฉันนี่แหละเสียหายถ้าเกิดใครก็รู้กันนะฉันจะเอาหน้าไปมองใครก็ได้ละ
โถ่จะไปมองใครได้ทุกวันนี้กูยังไม่รู้ว่ามึงจะมองใครฮะ
พี่องค์นะ เนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อฉันรู้นะพ่อฉันไม่ยอมแน่ๆเลยอ่ะ
พ่อ เสีย
กูไม่ยอม ยังไงเอาก็ไม่ยอม มันเอาของกูไปเยอะแล้วเราไม่เคยส่งคืนมาเลย พวกลือไปตามทวงมาให้ไล่นะทำไมล่ะอยากกลับมาให้เห็นหน้าอีก
โอ้โห แม่งไอ้เตี่ยเหี้ยมันไม่ยอมจ่ายเงินเพื่อเรา แล้วเราจะอยู่ทำไมวะลาออกแม่งเลยไหม
เฮ้ย พวกลือมีตังค์เหรอ
โอ้ย
เสียจะให้ตังค่ารถพวกผมนะครับ
เอาไป20ขับกลับซื้อน้ำส้มมาให้ขวดด้วย
แล้วนี้เหลือติ๊บได้ไหม
ซื้อขวดแล้วเหลือ10 บาทกระทองกูด้วย
ยิงแม่งเลย
เฮ้ย อย่ายิงอีนะเว้ยเป็นลูกค้าไว้เอง
ยิงมึงเนี่ย
10 บาทมึงก็ยิงกูเลยเหรอมันจะคุ้มเหรอลูกปืนลูกกับไล่กับมึงมาเสี่ยงกูกับ10 บาทเนี่ย
ไปมาเดี๋ยวได้ลูกปืน
ตอนนี้ไม่มีใครเคารพแล้วนี่เกลียดกันทั้งบริษัท
นะแพนขอเถอะนะแพนอยากทำมาตั้งนานแล้วนะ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 แพนขอเถอะนะแพนอยากลองทำดูอ่ะนะพี่นะนะ
เฮ้ยแพน อย่าเลยเชื่อพี่เถอะนะพี่ทำเองเถอะนะเพราะว่าของพี่พี่จะถนัดกว่า
แพนอยากทำลองดูสักครั้งอ่ะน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 ะพี่องค์นะ
เออก็ได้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  อุ้ยเสาสีจริงๆเอาอยากทำแล้วก็ทำ
นี่เหรอ ที่กูนั่งขอมาเป็นชั่วโมงอ่ะ ได้แค่เนี้ย โอ้ชีวิตของดาวพระศุกร์ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ โอ้ยกูว่าหน้ากูทุเรศแล้วนะกางเกงในมึงอะทุเรศยิ่งกว่าหน้ากูอีก โอ้ยกางเกงในยางยืดหมดแล้ว อย่างนี้ต้องซื้อให้ใหม่ เอ้ยเครื่องซักผ้ามันก็มีกูไม่น่ามานั่งซักมือให้มันเลย